เครื่องแน่นๆเลยค่ะเพื่อนๆอยากจะแหวกตรงนี้ให้ดู ทานแล้วแบบเคี้ยวแต่เครื่องเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมผักกาดโล ผักกาดม้วนนะคะ สูตรแป้งสดทำง่ายมากๆเลยค่ะ หน้าตาดีแบบนี้ทำในกระทะง่ายๆ ไม่ต้องนำไปนึ่งด้วยนะคะ ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดทำง่ายเช่นกัน ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะนำไชเท้า1หัวปอกเปลือกให้เรียบร้อย แล้วเอามาซอยเป็นเส้นๆนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเจ๊ปานจะใช้เกลือป่นนะคะ ประมาณ1ช้อนชาแบบนี้ค่ะ คลุกเคล้ากับไชเท้านะคะ เพื่อที่จะลดความเฟื่อนความขม หรือว่ารสชาติที่ฝาดนะคะ เราคลุกเคล้าให้ไชเท้าเขานุ่มสลบด้วยค่ะ ล้างทำความสะอาดไชเท้าซอยเรียบร้อยแล้ว นำมาสู่ขั้นตอนการปรุงเลยนะคะ ทำเป็นแป้งสดยังไง เราก็จะใส่ลงไปในโถแบบนี้ค่ะ ตามด้วยแครอทนะคะ แครอทเพิ่มสีสันเอามาซอยนะคะ ผสมแป้ง2ตัวนี้ค่ะ แป้งอันแรกเลย แป้งสาลีอเนกประสงค์ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ100 กรัมนะคะ และก็แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะทำแบบทรงเครื่องนะคะ ก็จะใส่ถั่วลิสงต้มลงไป ตามด้วยกุ้งแห้ง เจ๊ปานเอากุ้งแห้งไปแช่น้ำก่อนนะคะ จะได้นุ่มๆ แล้วก็อันนี้เห็ดหอมซอย เห็ดหอมที่เอาไป อบแห้งนะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยพริกไทยใส่ลงไปเลย น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆใส่น้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดนะคะ ลงไปในแป้ง เราจะไม่ได้ใส่พรวดเดียว เพราะว่าแป้งแต่ละชนิดอมน้ำแล้วก็ดูดน้ำไม่เท่ากันค่ะ เจ๊ปานจะใส่จนกว่าเราจะคนให้แป้งเนี่ยเหนียวพอสมควรนะคะ น้ำแป้งไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปนะคะ จะให้พอดีพอดีค่ะ คลุกเคล้าดูก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าน้ำไม่พอค่อยเติมใหม่ได้ ได้ความเหนียวข้นของแป้งประมาณนี้เป็นใช้ได้ค่ะ ตั้งกระทะแบนๆ กระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ แล้วตักแป้ง ลงหยอดในกระทะเลยค่ะ ค่อยๆกระจายแป้ง ให้แผ่ บางๆนะคะ ให้เป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ แป้งเริ่มสุกหนึ่งด้านแล้ว กลับด้านเลยนะคะ กลับด้านไปมา จนกว่าทั้งสองฝั่งสุกทั่วเลยนะคะ เพื่อนๆชอบแป้งกรอบเกรียมแค่ไหนก็ลองดูนะคะ อยากได้แบบแป้งนิ่มๆ หรือว่าเกลียวๆเกรียมๆหน่อยก็กลับด้านตามเท่าที่ชอบเลยนะคะ เมื่อแป้งสุกร้อนทั่วแล้ว เราจะค่อยๆม้วนให้เป็นแบบม้วนโลเลยนะคะ เวลาทานจะได้น่าทานแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ ม้วนเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหลอดเลยนะคะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลย ได้แบบนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะหมดนะคะ อยากทานกี่แผ่นก็ทำตามนั้นเลยค่ะ ที่ทำน้ำจิ้มก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ เราก็เตรียมซีอิ๊วดำ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือเล็กน้อย น้ำส้มสายชู ความเปรี้ยวตามชอบเลยค่ะ พริกจินดาตำ เติมน้ำร้อนลงไปเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกัน เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดทำง่ายๆแล้ว เท่านี้ก็ได้ผักกาดโล ผักกาดม้วน แป้งสด ทำง่ายมากๆในกระทะ ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรา สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลย แบบนี้ต้องลองนะคะ น่าทานมากๆเลย ราดกับน้ำจิ้มนะคะ สุดยอด เครื่องแน่นๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากจะแหวกตรงนี้ให้ดู ทานแล้วแบบเคี้ยวแต่เครื่องเลยนะคะ ทั้งกุ้งแห้ง เห็ดหอม แล้วก็ถั่วลิสงนุ่มๆ ไชเท้านะคะ สุดยอดเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ แป้งนุ่มมากๆเลย เวลาจะเสิร์ฟก็โรยต้นหอมได้นะคะ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขนมผักกาดแป้งสด สูตรทำง่ายนำมาม้วนแบบนี้ในกระทะ เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมผักกาดก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ